เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า หากสินค้าตกลงไปในทะเล จะส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาให้เพื่อนๆกันค่ะ นี่คือตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่บนเรือสินค้า แต่ละปีมีตู้คอนเทนเนอร์ราว 250 ล้านตู้ที่ข้ามมหาสมุทรด้วยการขนส่งทางเรือ แต่ไม่ใช่ว่าสินค้าที่อยู่ในตู้ทุกชิ้นจะถึงมือผู้รับ ทุกคนรู้ไหมคะว่า 15 ปีที่ผ่านมามีตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งมากกว่า 20,000 ตู้ได้ตกลงไปในทะเล บางตู้ก็ไม่เคยถูกค้นพบหรือกู้คืนเลย เนื่องจากหน่วยงานรักษาชายฝั่งไม่มีอำนาจในการบังคับให้เจ้าของเรือเก็บตู้คอนเทนเนอร์คืน เว้นแต่ว่าตู้นั้นจะคุกคามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ทะเล หรือมีน้ำมันหรือวัตถุอันตรายที่กำหนดไว้เนี่ยซึมรั่วไหลออกมาค่ะ จากตัวอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ในปี 2021 ที่เรือ Express Pearl เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ จนทำให้เรืออับปาง ห่างจากชายฝั่งของศรีลังกาไปไม่กี่ไมล์ค่ะ ตู้คอนเทนเนอร์กว่า 1,400 ตู้ถูกทิ้งลงทะเล และเม็ดพลาสติกจำนวนหลายพันล้านเม็ดที่อยู่ในตู้ก็หลุดออกมาค่ะ รวมถึงกรดไนตริก ตะกั่ว เมทานอล และโซเดียมไฮดรอกไซด์หลายพันตันนะคะ ที่ปนเปื้อนออกมาค่ะ และทั้งหมดเนี่ยเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล ภัยพิบัติครั้งนี้นะคะทำให้ชายฝั่งทะเลเนี่ยปิดทำการประมงพาณิชย์เป็นเวลา 3 เดือนค่ะ กลิ่นสารเคมีคละคลุ้งไปทั่วชายหาด เจ้าหน้าที่สวมชุดป้องกันอันตรายเพิ่มกับตะแกรงเก็บเม็ดพลาสติกที่ขนาดนะคะเท่าเมล็ดถั่ว โดยปลาหลายพันตัวนะคะ ในเหงือกของพวกมันเนี่ยเต็มไปด้วยเม็ดพลาสติกผสมกับสารเคมีค่ะ อีกทั้งนะคะยังสูญเสียเต่าทะเลเกือบ 400 ตัว โลมา 40 ตัว และวาฬ 6 ตัวค่ะ ที่มีเม็ดพลาสติกเนี่ยอยู่ในปากของพวกมันค่ะ แม้เหตุการณ์เรือ Express Pearl เนี่ยจะผ่านมาแล้ว 3 ปี แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นยังคงดำเนินต่อไป จากเหตุการณ์ไฟไหม้นี้นะคะ องค์การการเดินเรือระหว่างประเทศสหประชาชาติ ได้แก้ไขสนธิสัญญาทางทะเลระดับโลก 2 ฉบับค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งใสเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งที่สูญหาย การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในปี 2026 ค่ะ โดยกำหนดให้เรือต้องรายงานการสูญเสียต่อประเทศชายฝั่งที่ใกล้เคียง และต่อหน่วยงานที่เรือจดทะเบียนค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าการมีตู้คอนเทนเนอร์หลายหมื่นตู้เนี่ยจมอยู่ในทะเลจะส่งผลกระทบในระยะยาวอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ตู้คอนเทนเนอร์ได้เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศโดยรอบของตู้ไปแล้วค่ะ